Thailand
ดูกันต่อเลยครับเด็ดมวยเดือดครับ
versus Belgium.
เด็ดทุกวันเดือดทุกคู่ครับในรูปแบบของไม่มีใครยอมใคร
Let's give it up for Blommaert Jelte from Belgium.
คู่นี้สู้กันในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับพิกัด55กิโลกรัม นักมวยสายลุยจากเบลเยียมครับบลอมเมอร์เยลเต้ อยู่ในทีมงาน FA Group ครับ21 ปีครับสูง170เซนติเมตร
และตอนนี้นะฮะขอต้อนรับแสงเชิงจงสีมุมเมืองจากประเทศไทย
ชื่อคล้ายๆกับครูน้อยครับ แสนเชิงจงสี่มุมเมือง นักสู้จากจังหวัดลำปางครับเมืองรถมา แม่หน้าตาวัยละอ่อนครับ20 ปีครับ165
เอาละฮะแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วครับ Introducing first from the blue corner at 21 years of age with a record of 18 wins คนนี้อึดและทนทุกสถานการณ์กล้าลุย
ชนะ 18 แพ้ 8 ครั้งนะครับ
กล้าแลกอาวุธครบเครื่อง From Belgium Blommaert Jelte
บลอมเมอร์เยลเต้
ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ 20 ปี อายุใกล้เคียงกันเลยนะครับ ชนะมาแล้ว 27 ครั้งครับผมคนนี้บอกเลยว่ามัดดี้ออกแข้งได้อย่างสวยงามและพร้อมบวกตลอดเวลาจากลำปางประเทศไทย แสนเชิง ชงซีมุมเมือง
ดูหน้าตาชัดๆครับเด็กจากจังหวัดลำปางนะครับ
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับ ได้แก่คุณประภัยประเทศ
หน้าที่ของอาจารย์ประภัยประเทศครับ หลับตาฟังเสียงก็จำได้ครับเสียงอาจารย์คนนี้ลองหลับตาดูครับ
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬา อย่าทำผิดกติกาโชคดี
นี่ครับเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลครับ ครับกฎกติกาครับว่ากันเรียบร้อยเทียบสัดส่วนครับ20 กับ 21 ครับ165 กับ 170 ลงตัวที่55 กิโลกรัมครับ FA Group ส่งเข้าประกวดครับมุมน้ำเงินหรือว่ามุมดำนั่นแหละครับ
ประเภทสายห้าวสายลุยด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับ แม่ดูรูปร่างโครงสร้างของ เยลเต้และน่ากลัวครับยืนมวยนิ่งนะครับ แล้วฟิตซ้อมอยู่กับ FA Group ด้วยครับเสียเรียมเสียต๋อง โยธินเพชรบุญชูครับ ริมฝั่งโขง เอกเยอะนะครับค่ายนี้ แล้วเป็นค่ายแรกๆของประเทศไทยครับที่นำเรื่องของ โภชนาการหลักวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้นะครับ ครับดูการออกอาวุธนะครับ
แหมยังหมุนอยู่ข้างนอกนะครับแสนเชิงครับ ยังไม่กล้าปะทะ ควบรถม้าเข้าหาเยลเต้ได้หรือยังครับ ออกแข้งรุนแรงนะครับบรอมเมอร์เยลเต้ สังเกตดูจากซ้ายหน้า จะเข้าไปขวาคอนี้ไม่ได้ขวาง่ายๆนะครับ
โอ้โหแม่หันต้นขาแล้วหมุน back kick เลยครับ โอ้แต่ว่าผิวพรรณขาวๆแบบนี้เห็นหลักฐานข้างลำโครงแล้วข้างชายโครงแล้วนะครับเอาละครับ ไม่กลัวเหมือนกันครับทางด้านของแสนเชิง จะเป็นไอ้หนูมหัศจรรย์หรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูครับ ทีต่อทีแล้วเป็นอย่างไรครับ แม่ยืนมวยนิ่งมากครับเยนเต้ ไม่มีเสียทรงเสียศูนย์เสีย จังหวะครับดูครับ แสดงว่าปูพื้นฐานมาดีโอ้ยเจาะล่างกันจิ้มหมัดครับลัดตัดลำตัว
แม่กัดฟันกอดๆเลยนะครับเจอลำตัวเข้าไปครับแสนเชิง เข่าออกต้องดูให้ดีครับ ใส่นวมแบบนี้โกลแบบนี้ แตกหลับนับน็อกได้นะครับ
แม่ ดูนักมวยเบนเยียมกาดมวยครับโอ้โห นิ่งแล้วก็แน่นมากครับดูครับ สับล่างดูครับ มาติดตามชื่อเด็กคนนี้ให้ดีครับเยเต้โอ้ยน่ากลัวครับ
โอ ย
โอ้ยพอหลักยืนมวยมันนิ่งแล้วก็แม่ดูครับ ทำอะไรก็ดูสวยงามไปหมดนะครับ นี่ครับดูครับไม่เต้นไม่ โชงชางครับพูดง่ายๆครับ พื้นฐานน่ากลัวครับ เบนเยียมรายนี้
หมัดซ้ายหน้าตัดลำตัวแล้วก็ขึ้นใบหน้านี่น่ากลัวครับ ทางด้านของบรอมเมอร์เยลเต้ กาดขวาต้องอย่าหล่นอย่าหลวมนะครับทางด้านแสนเชิง เล็งครับถีบเข้าไปที่ใบหน้า
กดดันได้ดีพอสมควรครับอายุห่างกัน1 ปีครับแต่ว่า ดูรูปร่างความมั่นคงมวยแล้วน่ากลัวครับ
โอ้โหงานหนักงานใหญ่เลยครับสำหรับแสนเชิงจงสี่มุมเมืองครับวันนี้ดูภาพช้าครับ
เมื่อสักครู่นั้นดีเซลลูกหนองแซงครับยุคนั้นยังอยู่กับ FA Group นะครับ ครูดีเซล ถือว่าเป็นคน train มวยได้ดีคนหนึ่งครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ FA Group มาหลายหลายเส้นแหละครับว่ากันอย่างนั้นครับดูว่าช้าครับนี่ครับตบซ้าย ดึงนิดเดียวครับแล้วถีบเลยครับ โอ้โหยืนมวย แม่มีชาวต่างชาติอย่างนี้สัก 4-5 คนนี่ไปโลดนะครับ ดูการยืนออกอาวุธนะครับ แล้วมีสายตบบังขวา
โอ้ยโดนนะครับ1 2 3 4โอ้โหถอยเลยครับ
ดูครับดูครับ
แสนเชิง ไม่ต้องออกอาวุธนี่ครับ ออกไปนี่ก็เสียวจะโดนสวนครับ
แม่ชักอึดอัดครับแสนเชิง
โอ้โหดึงจังหวะต่อยสวยเลยครับ จะเอายังไงดีครับแสนเชิง ออกขวานี่ซ้ายมาตลอดมาเลยครับโอ้โห แล้วรัวมาเป็นชุดเลยครับหมัดของบลอมเมอร์เยลเต้ เดินลุกไล่เข้าไปครับไปอยู่ที่มุมอับ
แล้วดูสีหน้าแววตานะครับไม่มีกระพริบเลยครับนี่ครับ
เอายังไงดี
ยิ่งชกดูเหมือนจะยิ่งมั่นใจครับนะขณะที่แสนเชิงนั้น สู้พลางถอยพลางครับ โอ้ลูกเสียดสีแรงประทะนี่แหละครับมันเป็นปัญหาดูจังหวะดึงครับ
จะเข้ายังไงดีครับแสนเชิง ขยับมาใกล้อีกแล้วครับบลอมเมอร์เยลเต้โอ้โหแข้งขวาหน้าไปที่สะโพก
มีหลอกครับตามองบนแต่ล่างสับไปเรื่อยครับดูครับ เคาะตัดลำตัวขึ้นบน แม่ทักษะการใช้กำปั้นนี่เห็นชัดเจนครับดูครับจังหวะออกอาวุธหมัดซ้ายหน้า แม่ลูกดักฮุกตบซ้ายน่ากลัวครับ
Back kick มาแล้วครับ ตอนนี้ตั้งรับอย่างเดียวเลยครับแสนเชิงจงสี่มุมเมือง ขยับไปใกล้ครับแข้งขวา โอ้เตะหลุดโดนเลยครับ แล้วรับทีนี้ 3-4 ชุด
แม่ออกอาวุธนี่ไม่มีทีเดียวครับชาวต่างชาติเนี่ยครับคนไทยเตะปั้วและถอยไปเตะและถอยออกไปครับนี่ครับดูชาวต่างชาติออกอาวุธเรียบร้อยครับ
โอ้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 ย ไปแล้วครับ พะวงไปหมดเลยครับ เจอเตะขาไปก่อนนะครับถึงกับชะงัก อาจารย์ประภัยนับไปถึง8เอายังไงต่อ โอ้อันตรายครับสถานการณ์ของแสนเชิงจงสี่มุมเมือง โดนไปแล้ว1นับ โอ้โหฟันไปที่ต้นขาเรียบร้อยเลยครับจบเลยครับ
โอ้แล้วดูไหวครับสี่ทิศเลยครับไม่ไหวครับ ทีต่อทีครับแรงประทะลูกปรุงแต่ง อ่ะดูแล้วเรียนรู้นะครับน้องๆนักมวยครับ การออกอาวุธทักษะการยืนมวยสิ่งสำคัญครับโดยเฉพาะพื้นฐานครับ อย่าฝึกแบบก้าวกระโดดครับกีฬา ถ้าพื้นฐานเราไม่แน่นแล้วก็จะลำบากครับแล้วดูการออกอาวุธครับ อย่างน้อยต้องมี4ครับ1 2 3 4
นี่นะครับเจอไปแล้วเริ่มมีอาการแล้วครับ แล้วก็โดนหมัดล้มลงไป เตะซ้ำเข้าไปบริเวณต้นขาซ้ายเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วโดนเต็มหน้าแข้งซะด้วยลูกนี้ ดูกันอีกมุมนึงครับ
And your winner by way of technical knockout, Blue Corner.
และเป็นนักชกสายลุยจากเบลเยียมครับบลอมเมอร์เยเต้เอาชนะน็อกแสนเชิงจงสี่มุมเมืองไปได้ในยกที่2ครับ